นบีจึงได้สอนว่ายะดุลอุลยาค็อยรุนมินยะดิสซุฟลา มือสูงประเสริฐกว่ามือต่ำ มือต่ำนะขอทานครับถ้าใครยังไม่เข้าใจ เห็นไหมครับ ผมดูรายการทีวีบางทีก็ อนาจใจอะครับ พวกนักวิชาการพาออกทีวีพาขอทาน เอาตำรับตำราอะไรมา ขอทานออกทีวีเลย ไม่ใช่ชาวบ้านพามานักวิชาการพามา อัลลอฮ์ เห็นไหมครับกลายเป็นเรื่องดีไปสำหรับพวกเขานะ เพราะนั้น คนที่ขอทาน อัลลอฮ์บอกท่านนบีบอกว่าเขาจะไปพบอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ที่ใบหน้าของเขาไม่มีเนื้อ นะ ขอกันเข้าไป คือมันเป็นคนที่เขาเคารพนับถือ เขาบอกว่าอาจารย์ถ้าหากว่าเขาทำผิดจริงทำไมเขารวยได้ล่ะ